สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการเป็นฝั่ง เดินหลังครับผม เป็นฝั่งเดินหลังขึ้นมา เขาจะเดินอะไรดีเป็นทรง มาตรฐาน ผสมผสมหน่อยนะครับจะเป็นปุ้มก็ได้นะตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นมาตรฐานหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นก็เป็นปุ้มได้อีกนะครับ เราก็ขึ้นไป ยังเป็นกึ่งกึ่งอยู่ กลวงกลวงอยู่อ้าวนะครับเป็นปลุ่มเป็นปุ้ม เดินซามูไรดีไหม ซามูไรครับยกหนึ่งไปห้า ซามูไรรับอีปุ้มนะครับ เขาเรียกว่าแต้มนี้เขาเรียกว่าซามูไร อืม ไปครับผม มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป หืม ไปนี่ครับ ต่อขึ้นมา เฉือนไปแล้ว ถ้าสิบหก สิบสองนี่เดินผิดนะครับนั่นแหละครับผิดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะโดนสองหลัง จากจังหวะนี้นะครับ โดนสองหลังจากจังหวะนี้ ก็ไม่ได้ใช่ว่าผิดมากหรอกเพราะว่าแต้มมันบังคับให้มันต้องเดินอย่างนี้นะครับเขาเขาก็ต้องขยับหนี เพื่อได้กินเพื่อให้การได้กินเกิดขึ้น นะครับ ขึ้นมา ทำท่าจะฆ่าฮอต หนีมา จึงหนึ่ง เอาแล้วครับจะฆ่าฮอตเรา งั้นเราก็ต่อก่อนดีกว่าเนาะ เอาฮอตให้กินเลยดีกว่าลงทุนหน่อย ต้องลงทุนกันหน่อยงานนี้ มานี่ก็เหลือตัวเดียวที่เดินได้เหมือนกันเรา <coughs> หนีไป คนละตัวนะครับงานนี้ สวนเลย ไป ไป เรียบร้อย คู่คู่แข่งปล่อยจอยนะครับ แกรู้อยู่แล้วแหละครับว่าเข้า มันยังไงก็แพ้ครับ ก็รู้อยู่แล้ว โอเคครับ เราเดินก่อนบ้างทีนี้ เราลองเป็นปุ้มรับเขาดูสิ <laughs> ว่าเขาจะรับยังไงนะครับ ลองเป็นปุ้ม เป็นปุ้มรับเขา เขาเดินอะไรนี่ เหมือนผสมจระเข้จังเลย เหมือนจระเข้ เหมือนจะเป็นเข้นะเนี่ย เหมือนจะเป็นเข้ เอาเป็นตัดข้างนะครับ ตัดข้างพบปุ้ม ตัดข้างก็แทรกขึ้นไป มานี่ กินครับผม เขารองต่อ ขึ้นไป พุ่งขึ้นมา บุกต่อเลย ไปนี่ครับ พุ่งมานี่ ไปนี่ครับผม ลงมานี่ ไปนี่ มานี่ครับ กินสอง คู่แข่งให้กินสองนะครับ ขึ้นไป <coughs> ไปนี่ครับ คู่แข่งให้กินอีกหนึ่งตัว เพื่อการได้กินหนึ่งตัวคืน ไปครับผม คู่แข่งกินมาทางนี้ หนีไปทางนี้ ลงมานี่ เข้ากินสองเลย อืม ตัวนี้เดินมาทางนี้อีกครับ คู่แข่งเข้าฮอตแล้วนะครับ ไปครับ เอาละมานี่ กินสองเลยดีกว่าครับ ลงไป <coughs> คู่แข่งขึ้นมา เตรียมมาแทรกกินฟรีเราหมายเลขยี่สิบเอ็ดปิดก่อนนะครับ เอาละครับเขาก็ยังไม่ลดละความพยายามเข้ากินเลย ถอยมาทางนี้ บีบ บีบฮอตแล้วงานนี้ บีบไม่ให้มีตัวเดิน เดินก็โดนต่อสองต่อสามแน่ครับ ฮอตเขาก็ออกไม่ได้ด้วยนะ นั่นแหละครับ โดนแล้วครับ เรียบร้อยนะครับงานนี้ ขึ้นไป ไป มานี่ <laughs> เรียบร้อยครับ <coughs> สวัสดีครับมาดูคู่ที่สองนะครับ ของการแข่งขัน คู่ที่สอง โอเค ตัดข้างนะครับ คู่แข่งตัดข้าง ดันหมากขึ้นไป เผื่อได้ฟลุกยิงสาม เผื่อฟลุกเผื่อฟลุกได้ยิงสาม นี่ถ้าขึ้นสิบเอ็ดสิบห้ามานี่โดนเลยนะครับ สิบเอ็ดสิบห้ามานี่โดนเลย ดีนะเขารู้ทัน <laughs> ขึ้นมานี่ แทรกเลยครับ โอ้ยเบื่อ คอผม มันแหบมันแห้งอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาบรรยาย แก้ไม่หายเลย กินอะไรก็แล้วนะครับ เวลาพูดปกติก็ไม่เป็นไรนะ แต่พอมาบันทึกวิดีโอนะ เอาละสเลดเริ่มมาแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ <laughs> อุปสรรคเยอะเหลือเกิน แต่เวลาอยู่ในเวลาปกติที่ไม่ได้บันทึกวิดีโอก็คุยไม่มีอะไรนะ แต่พอได้เวลานี่เอาแล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ วิดีโอหลายๆชุดที่มีเสียงกระแอมอยู่บ่อยๆ กินน้ำขิงแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้วครับ เป็นเหมือนเดิม อ้าว จู่ๆจะปล่อยเวลาหมดนี่พี่ อ๋อ ตกใจหมดเลยครับ คุยอยู่ตั้งนาน หรือว่าแกฟังผมบรรยายอยู่หรือเปล่า ขึ้นมาแล้วครับ ดักทางเราแล้ว ไปครับ มานี่ ขึ้นมา หลบทางออกไป ลงมานี่ ต่อขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป <coughs> เอาแล้วครับ เขาจำเป็นต้องเดินแล้ว หนี เอาละครับ ยอมแพ้ไปแล้วครับ สำหรับเกมนี้ เราเดินหลังบ้างทีนี้ <coughs> โอ้ย มาครับ ต่อกัน คู่แข่งไม่ขึ้นบนสักที ผมก็ขึ้นไปก่อนเลย อ้าว โจรก่อนนี่เอง อ๋อ ที่ไหนได้จะเดินโจรก่อน ถึงว่า ขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็ไปครับผม ขึ้นมานี่ก็ไปนี่นะครับ ถ้าเกิดเราเดินเก้าไปสิบสี่นี่โดนนะ <laughs> อย่าขึ้นไปเด็ดขาด โดดเลยนะครับ มานี่ คราวนี้ไปนี่ก็ไม่ได้นะ เขาเดินยี่สิบ สิบหก สิบ ยี่สิบสาม สิบแปด ทันที เราต้องเดินไปนี่ก่อน ระวังแต้มแบบนี้ดีๆนะครับ แต้มแบบนี้ ขึ้นไป เขามีจังหวะเล่นงานเราได้หลายจังหวะมาก โจรก่อนรูปนี้ ขึ้นมา ไปได้แล้วครับทีนี้ไปได้แล้ว ทางสะดวกแล้ว ไม่โดนยิงแล้วนะครับ แทรกขึ้นมาทรงนี้ ต่อไป ต่อพุ่งขึ้นไปเลย ยี่สิบ สิบหกหรือเปล่าหรือจะเดินสามสองยี่สิบเจ็ด เอาละครับ ยังไม่เดินนะครับเดินแล้วไปแล้วครับงานนี้ ไปแล้วไปแล้วเตรียมต่อสาม ถ้าเดินสามสิบยี่สิบห้าหรือสามสิบยี่สิบหกโดนทั้งหมดนะครับ เวลากำลังจะหมดลง ว่าแล้วนะครับ ต้องถึงเวลานี้จนได้ <laughs> สวัสดีครับเจอคนเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับเจอคนที่ปล่อยเวลาหมด เมื่อสักครู่นี้แกก็ไม่ได้เชิงปล่อยแบบด้านๆแบบด้านๆนะครับ ก็คือด้วยความที่ว่าหมากเสียเปรียบนั่นแหละนะครับ เอาก็คิดเอาซะจนเวลาหมดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ก็คือว่า เป็นการปล่อยให้เวลาหมด อีกหนึ่งกรณีนะครับ ต่อไหม ต่อเหมือนเดิมไหมสิบสี่ สิบแปดไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อเหมือนเดิม เอาไงดีครับ เอาไงก็ได้นะครับ แต่พี่อย่าปล่อยให้เวลาหมดแล้วกัน มาแล้วครับ งานนี้ มาแล้ว ขึ้นดักหน้า ตั้งสามเหลี่ยม เตรียมยิง ยิงสาม <coughs> ขึ้นมาทรงนี้ ต่อขึ้นไปเลย ต่อขึ้นไป <coughs> ต่อขึ้นไปขึ้นไป วันนี้รู้สึกว่าอุปสรรคในการบรรยายจะเยอะกว่าทุกวัน ต้องขออภัยท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับ ทุกวันก็แอมไม่กี่ทีก็หายนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเรื้อรังเลย เซ็งมากนะครับ อุปสรรคในการผลิตวิดีโอก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเลยเนาะ ไม่มีอะไรที่น่ารำคาญนะครับ กลัวแต่กลัวจะไปรำคาญท่านผู้ชมนะครับ แม้กระทั่งเสียงหมาเห่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ในวิดีโอของผมจะมีหลายอย่างมากที่ก็เกรงใจเหมือนกันนะครับ รบกวนโสตประสาทในการรับชมวิดีโอ ดีนะวันนี้ไม่มีหมาเห่าเท่าไหร่นะครับ มีแต่คนเห่าตอนนี้ <laughs> หมาไม่เห่าแต่คนเห่าเอาเห่าเอา ก็แอมไม่รู้กี่ทีแล้ว <coughs> สวนเราแล้วครับทีนี้ ลงไปนะครับ ลุ้นกันแล้วทีนี้ ผมว่าเสมอมาเกมเนี้ยนะครับ แกแก้ได้ดีเลยคนนี้ แก้เพื่อที่จะเอาเสมอเผลอๆจะชนะเราต่อให้กินเหมือนกันนะครับ แกก็คงทำเหมือนกันกับเรา ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับ ดักหน้าตัวนี้ มาทางนี้ก่อน พูดถึงปุ๊บมาแล้วหมา <laughs> โหนมาแล้ว เอานะครับ เวลากำลังจะหมดอีกแล้ว ไปครับ ไปเข้าฮอตกันเรา เขาก็จะมาฆ่าฮอตเราเหมือนกันเพื่อเอาเสมอ ลงมานี่ ไปเข้าฮอตก่อน ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันอีกที ถอยลาแล้วเพื่อฆ่าฮอต ลงมานี่ยังไม่ให้ฆ่า ขอยืดเวลาก่อน ยังไม่ให้ฆ่านะครับ ไปแล้วครับ <coughs> มานี่ จับนี่ เอาแล้วครับ มุดตัวเข้ามา มุดตัวเข้ามาก็ขอกินฟรีสักหนึ่งตัว หมดแท้ๆเวลางานนี้ เรียบร้อย เอาละครับ กระดานสุดท้ายนะครับ กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้ายท้ายสุด โจรแล้วครับ อดไม่ได้ โจรมาแล้ว กองโจร เดินก่อน เราก็จะรับด้วยทรงเดิมเรานะครับ ทรงเดิม ทรงเดิม แกก็คงขึ้นเป็นโจรทรงดาวเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไปมาแล้วครับ มาแล้ว ไปนี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ก็จะเดินอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เราก็ไปเก้าไปสิบสี่ได้ เขาก็จะยี่สิบสี่ ยี่สิบ อ้าว ต่อ คนนี้ต่อนะครับ คนนี้ต่อ กินทางไหนดี กินมาทางนี้ ไปนี่ครับผม มานี่ ลงไป เอาแล้วครับ ชิดมุมเข้ามา ไปนี่ มานี่เหรอ ขึ้นนี่ครับ มาแล้วครับ เสียงหมามาแล้ว <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำ ไปแล้ว หมดเวลา เอา ไปครับ ไม่เหลือ กระดานนี้ก็คงปล่อยหมดเวลาเหมือนเดิมนะครับ สวน แค่สวน เราต้องกินไปทางนี้ เราอย่าให้เขากินสองเด็ดขาด เรียบร้อยครับ ไม่ได้หมดเวลานะครับ แกกดยอมแพ้ครับ ขอบคุณครับ